ครับกราบสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับ อ่าสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่สามที่ได้ลงขายงัวครับพี่น้องครับ อ่าก่อนอื่นก็ต้องขอนำเรียนว่าสาเหตุที่ได้ลงคลิปดู มี เอฟ ซี หลายท่านอยากได้งัวน้อยไปเลี้ยงว่าแบ่งให้เนี่ย อ่าบักผู้น้อยกับแม่น้อยจักบาทประมาณนี้ครับพี่น้องครับ อ่าแล้วก็เนื่องก็ต้องขอนำเรียนอีกว่า งัวทั้งเฮานี่เป็นงัวส่งฟรี สองร้อยกิโลเมตรแล้วก็บริการเก็บเงินปลายทางครับ งัวไปหอดบ้านหอดซองถึงมือ เอฟ ซี โดยปลอดภัย ลงรถแล้วนั่งกินข้าวนำกันแล้วก็ยังเก็บเงินกันครับพี่น้องครับ อ่า บ่ว่าหลายยายห้างเดี๋ยวผมสิจับคู่ให้ครับ มีงัวน้อยอยู่นี่งัวไทยอยู่สองตัวครับพี่น้องครับ อ่า เดี๋ยวผมเสียอธิบายพ่อสังเขปเมืองแม่แรกนี่ก่อนครับเป็นตัวเมีย อายุสี่ห้าเดือนครับอ่าความสูงอย่าไปถามหาเด้อครับพี่น้องครับนี่ครับงัวแดงโบดงัวไทยแดงโบดครับพี่น้องครับ แม่เรามีท้องตัวน้อย เราบ่ได้กินนมดีครับอันนี้นี่แหละครับสาเหตุที่ว่า ถ้าเสื่องไว้ขอเสียงก็มีกันครับถ้าเสื่องไว้แม่ลังโตก็บ่ให้กินนมครับพี่น้องครับแต่ว่า อ่าเอาไปเลี้ยงนี่เป็นเงินฝากเงินออมเงินเก็บนี่ บ่เสียหายครับพี่น้องครับกับงัวราคานี่ครับนี่ครับเมืองครับ สีแดงโบดครับ สุขภาพแข็งแรงกินหญ้าดีผูกลามได้นี่ผมถอดเมาออกซื้อครับ อ่าบัดนี้ผ้าเมืองตัวผู้ครับอายุห้าเดือนบวก อ่าสำหรับงัวสองตัวนี้ มองขายเลยนะครับหนึ่งหมื่นหนึ่งพันบาท บริการส่งฟรี อ่าเอาไปสองร้อยกิโลเมตรเช่นเดิม ขายแบบบ่มีกำไรแต่ก็ส่งฟรีเก่าครับพี่น้องครับขายให้ชินหอดคิดถึง นี่ครับ บักผู้น้อยอายุห้าเดือนนะครับ ท่านใดสนใจก็โทรมาศูนย์ หก ห้า สอง ศูนย์ เจ็ด หก แปด แปด สี่ พิกัดของคอกวัวตั้งอยู่บ้านน้องแปนตำบลบ้านฝางอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดเลยครับพี่น้องครับ หรืออยากได้แม่ท้องไปเลี้ยงครับ เอาไปในราคาหนึ่งหมื่นห้าพันบาทครับเอาตัวแม่ท้องนี่ครับ นี่ครับท้องแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ประกันท้องครับลูกสามในท้อง งัวสดๆความสูงร้อยสามหาบวกลบสองโบดครบเครื่องครับ กฎกติกาทางคอกกะอย่าโทษเหรียญโทษตัวโทษต้มกันอย่าโทษความสะใจครับพี่น้องครับ มาอีหลีก็ยังโทรมาบ่มากะแชร์บอกผ่านครับพี่น้องครับ ครับพองัวเฮายินอยู่หลายๆนี่ก็มีทั้ง อ่างัวเนื้องัวแม่ลูก งัวร้อยเลี้ยงมีทุกร้อยครับพี่น้องครับเพราะว่า ผมก็รับซื้อทุกร้อยครับในเกษตรกร อ่า คนอยากขายก็อาศัยพ่อค้าพ่อค้าก็อาศัยคนเลี้ยงครับ อ่าว่าแต่ราคาตามกลไกของการตลาดผมซื้อราคาเป็นกลางแท้แน่นอนครับ เราก็ขายราคาเป็นกลางครับบ่เกินตัวงัวแท้แน่นอนครับพี่น้องครับ นี่ครับ ไปซื้อเพิ่นถือมีแต่เพิ่นสิไล่หนีครับพี่น้องครับ บ่ได้ซื้อถืองัวซื้อราคาเป็นกลางยุติธรรม นี่ครับมึงมึงจะชัดได้อครับพี่น้องครับ ถ้าที่ว่าแบบทิมๆว่าเอาอะไรมากมายกับวัวตัวละหลักพัน นี่ครับงัว เฉลี่ยตัวละห้าพันหาครับเอาไปเลี้ยงเป็นเงินฝากเงินออมนะครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้จะไว้แต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ